ฆาตกรไล่เชือดอย่าง Jason ในแฟรนไชส์สยองขวัญเรื่องศุกร์ สิบสาม กำลังจะมีฉบับซีรีส์ครับ แต่ว่าคราวนี้มาแหวก เพราะตัวซีรีส์เนี่ยจะหันไปเล่าเรื่องราวของตัวละครแม่ Jason แทน สมัยตอนที่เธอกำลังเลี้ยงดู Jason ในวัยเด็ก โดยทาง Deadline เขาได้มีการรายงานครับว่า ค่ายหนังอินดี้อย่าง เอ ทเวนตี้โฟร์ กำลังจะสร้างซีรีส์ภาคต้นของหนังเรื่องศุกร์ สิบสาม ลงให้กับสตรีมมิ่ง Peacock ครับ โดยซีรีส์ภาคต้นนี้จะใช้ชื่อว่า Crystal Lake แถมยังเลือกให้คุณลินดาคาเดลินีนักแสดงที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีจากบทของเวลมาในหนังสกูบี้ดูมารับบทเป็นพาเมล่าวอฮีตัวละครแม่ของฆาตกร Jason นั่นเองครับ ซึ่งตัวละครแม่ของ Jason เนี่ยเธอเคยปรากฏตัวมาในหนังต้นฉบับแล้วครับ ภาคแรกเนี่ยเธอมีซีนเต็มๆเลย ซึ่งในตอนนั้นตัวละครนี้จะรับบทโดยคุณเบสซี่ปาเมอร์ครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเธอก็ได้เสียชีวิตไปแล้ว แต่ที่น่าสนใจเลยก็คือในเว็บไซต์ ไอ เอ็ม ดี บี เนี่ยมันมีชื่อของคุณเอเดรียนคิงนักแสดงที่เคยรับบทเป็นตัวละครอลิสนางเอกในหนังศุกร์ สิบสาม ภาคแรกปรากฏอยู่ด้วย นั่นแปลว่าเธอจะมีบทบาทในฉบับซีรีส์ด้วยอย่างนั้นหรืออ่ะเดี๋ยวมารอดูกัน เพราะปัจจุบันเนี่ยเธอก็อายุ หกสิบสี่ ปีแล้วนะครับ แถมไอตัวละครเนี่ยมันตายไปแล้วในเวอร์ชันต้นฉบับ โดยซีรีส์ภาคต้นของฆาตกร Jason อย่างคริสตัลเลกจะเล่าเรื่องราวของตัวละครพาเมล่าวอฮีคุณแม่คนหนึ่งที่ต้องยอมละทิ้งอาชีพนักร้อง เพื่อหันมาเลี้ยงดูลูกชายที่เกิดมามีความพิกลพิการตั้งแต่เกิดครับ ซึ่งเด็กคนนั้นก็คือ Jason นั่นเอง และนั่นทำให้ผู้เป็นแม่อย่างพาเมล่าต้องทุ่มเททุกอย่างเพื่อเลี้ยงดู Jason แต่ทว่าเรื่องราวทุกอย่างเนี่ยมันกลับพลิกผันครับ เมื่อมันดันมาเกิดโศกนาฏกรรมที่ทำให้ลูกชายของเธอเนี่ยต้องจมน้ำเสียชีวิต ภายในแคมป์คริสตัลเลกและนั่นได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นให้แม่อย่างพาเมล่าออกไล่ล่าแก้แค้นให้กับลูกชายของเธอที่เสียชีวิตไป ซึ่งถ้าใครเคยดูหนังศุกร์ สิบสาม ภาคแรกมาแล้วเนี่ยจะรู้เลยว่าไอ้ตัวละครแม่เนี่ยมันโหดไม่แพ้กับลูกชายอย่าง Jason เลยครับ ไล่เชือดคนอื่นเป็นว่าเล่นไม่ต่างกัน ฉะนั้นมารอดูกันครับว่าซีรีส์ภาคต้นกำเนิดของศุกร์ สิบสาม มันจะออกมาเป็นยังไง